สวัสดีสวัสดี วันนี้นะคะโบเกเจ้ามาแก้ทีวีนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะโบเกก็จะพาทุกคนมาแต่งตัวเป็นดาบพิฆาตอสูรนี่นะคะชิโนบุนะคะ นี่ค่ะชิโนบุก็จะเป็นแบบนี้เนาะสวยงามอารามชื่นมากเลยนะคะ สวยงามต่อไป จะแต่งตัวให้อีกนะคะ นั่นก็คือเนสกอชเนสกอชเดี๋ยวจะแต่งเนสกอชให้ดูนะคะ
ชื่อเนสกอตเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันชื่อเนสกอชก็เลยตั้งชื่อแบบนี้ โอเค
มีไม้ไผ่ด้วย
นี่
อ
ฉันอยากกินอ่ะ
ืม อืม
นี่เดี๋ยวจะให้หมุนตัวให้ดู
โอ้ สวยสวยสวย อ่ะอีกตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้ายชิโนบุ อุ้ยคานาโอะพูดผิด
คาราโอกา
หล งลืมตลอด
อ่ะโอเค
แล้วก็ต่อไป
อ้าว mini skirt อยู่ไหนคะ mini skirt
แล้วก็
อะไรคะ โอ้โหเพื่อนๆดูคานาโอะของโบเก้ค่ะ
แต่เพิ่งนะยังมีไม้พายอยู่
โอเคค่ะนี่เหรอคะเสร็จแล้วเหรอคะ
นี่ ใช่เดี๋ยวให้ดูมิซูริครั้งนึงก็ได้สงสารนี่
เหลืออีกคนนึงไม่ใช่เหรอชิโนบุนะลูก
มิซูริอ้าวทำแล้ว
อ๋อแม่ขอโทษค่ะอีแม่
อันแรกเลย อีแม่ อีแม่อีแม่
อีแม่อีแม่อีแม
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูมิซูริครั้งหนึ่งใจดีถึงให้ดู
่
มิซูริดูหาผมก่อนเฮ้ นี่ค่ะทุกคนเป็นแบบนี้นะคะนี่มิซูริ
อืม
เย้ มิซูรินะคะ เสร็จแล้วเนาะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายก็ตอนนี้ทุกคนคงถามนะว่าตอนเนี้ย Roblox อะค่ะ ซื้อมาเยอะขนาดนี้ตั้ง4ตัวเลย ตอนนั้นนะคะที่โบเก้ไปเล่นเกมที่โบเก้ใส่ชุดคานาโอะนะคะ ไปเล่นเกมมีคนแต่งชุดเป็นลุยอีกด้วยนะคะเมื่อกี้ตอนนั้นเห็นนะคะกำลังเล่นชิงช้าสวรรค์กันอยู่
อืมเหรอ โอ้เหรอคะโอเค
ถ้าเห็นหนูก็เลยตกใจเลยค่ะ
อือหือ
ดูสิมีนมตุ้มด้วย
<laughs>
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็เขาบอกในก่อน Robux นะคะ เหลือ3ค่ะ <laughs> Robux เหลือ3นะคะ
อืมโอเค
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย ก็ขอขอบคุณที่มีคนติดตามเท่าไหร่อ่ะ112ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เองบ๊ายบาย